สวัสดีครับวันนี้มาพบกับครูณเดชน์อีกเช่นเคยนะครับกับ Aksorn Learn นั่นเองครับวันนี้ก็ยังคงเป็นวิชาคณิตศาสตร์แน่ๆเลยนะครับมาเจอครูณเดชน์แบบนี้นะครับซึ่งวันนี้ครูณเดชน์จะพานักเรียนไปทำกิจกรรมแล้วก็มีแบบฝึกหัดด้วยนี่เรื่องเกี่ยวกับการบอกเวลานั่นเองซึ่งครูณเดชน์สอนอะไรไปบ้างนะครับการบอกเวลาในช่วงเวลากลางวันกับการบอกเวลาช่วงเวลากลางคืนซึ่งครูณเดชน์สอนไปแล้วเนาะวันนี้ครูณเด่นจะพานักเรียนไปทำกิจกรรมกันก่อนเลยครับดังนั้นถ้านักเรียนอยากทำกิจกรรมแล้วก็เปิดหนังสือของอักษรคณิตศาสตร์ป.2 เล่ม 1 นะครับไปที่หน้า 179 ได้เลยครับ เมื่อนักเรียนเปิดมาแล้วนะครับจะเจอหน้าตาของหนังสือเป็นแบบนี้ครับ มันก็คือกิจกรรมฝึกทักษะครับมาดู เดี๋ยวครูเด่นจะพานักเรียนไปดูนะตรงนี้นะข้อที่ 1 กันเลยครับมาดูเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเลือกนาฬิกาครับที่บอกเวลาตรงกับข้อความที่กำหนดเอาแล้วครับ ดังนั้นเขาบอกมาเป็นข้อความคือ 10:45 น.แน่นอนนักเรียนตอบครูเด่นได้ใช่ไหมครับว่า 10 นาฬิกาคือเวลาในช่วงกลางวันนั่นเองโอเคเนาะซึ่ง 10 นาฬิกา แบบเนี้ย 10:45 น.หมายความว่าเข็มสั้นต้องชี้ระหว่างเลข 10 กับ 11 ครับเดี๋ยวนักเรียนลองไปดูเข็มสั้นชี้ระหว่างเลข 10 กับ 11 เฮ้ยได้ เข็มสั้นชี้ตรงเลข 9 ผิดไหมผิดครับดังนั้นข้อนี้นักเรียนตอบได้เลยว่าเป็นกอไก่แน่ๆครับโอเคนะ แล้วนักเรียนก็ขอวงกลมไว้นะว่าเป็นกอไก่ซึ่งลองอ่านค่าสิครับ เข็มสั้นชี้อยู่ระหว่างเลข 10 กับ 11 ก็คืออ่านว่ามันยังไม่ถึง 11 นะก็คืออ่านว่า 10 นาฬิกาครับ และเข็มยาวชี้ตรงกับเลข 9 ก็คือหมายความว่าจากเลข 12 นะเข็มยาวก็จะเดินกี่ช่องใหญ่ 9 ช่องใหญ่ซึ่งก็เท่ากับกี่นาที 45 นาทีนั่นเองเพราะว่า 1 ช่องใหญ่เท่ากับ 5 นาทีนั่นเองครับของเข็มยาวนะ ซึ่งก็จะอ่านได้ว่า 10:45 น.ซึ่งก็ตรงกับสิ่งที่โจทย์เขากำหนดมาให้นั่นเองไปต่อข้อที่ 2 ครับ ข้อที่ 2 เขาบอกว่าทีนี้เมื่อกี้เขาให้เป็นข้อความมาให้นักเรียนดูที่เข็มนาฬิกาถูกไหมทีนี้ให้นักเรียนเขียนเข็มนาฬิกาครับให้ถูกต้อง เขียนเข็มนาฬิกาตามเวลาที่กำหนดครับมาดูข้อที่ 1 5 นาฬิกาครับเอ๊ะ5 นาฬิกานั้นมันเป็นเวลาช่วงกลางคืนหรือช่วงกลางวันครับนักเรียนกลางคืนนั่นเองเก่งมากๆเลยดังนั้น 5 นาฬิกาพอดีนะไม่มีนาทีนะแสดงว่าเข็มสั้นต้องชี้ตรงกับเลข 5 พอดีเป๊ะครับ ชึบ เป็นลักษณะนี้และเข็มยาวของนักเรียนต้องชี้ตรงกับเลข 12 นั่นเองจึงจะอ่านว่า 5 นาฬิกานั่นเองครับ อันนี้คือเป็นเวลาช่วงกลางวันนะถ้าเป็นเวลาโทษอันนี้เป็นเวลาช่วงกลางคืนถ้าเป็นเวลาช่วงกลางวันเราจะอ่านว่าอะไรครับนักเรียน 10เท่าไหร่จำได้ไหมครูทบทวนให้นิดนึงนะ หลังเที่ยงนักเรียนก็จะบวกเพิ่มไปครั้งละ1ดังนั้นตัวนี้13 14 15 16และ17ครับดังนั้นถ้าเป็นเวลาช่วงกลางวันเราจะอ่านว่า17นาฬิกานั่นเองโอเคนะอันนี้ถือเป็นการทบทวนไปในตัวนะครับไปดูต่อครับ ข้อที่2ฝั่งนี้ 19นาฬิกา10นาที19นาฬิกาหมายความว่าต้องเป็นเวลาช่วงกลางคืนแล้วนะถ้าช่วงกลางคืนนักเรียนช่วยครูเนตนับนิดนึงครับ12แล้ว13 14 15 16 17 18และ19ดังนั้นหมายความว่าต้องอยู่ตรงกับเลข7ครับแต่มันมีนาทีมาด้วยแสดงว่า เข็มสั้นของนักเรียนจะต้องอยู่ระหว่างเลข7กับเลข8แต่มันแค่10นาทีเลยเลข7ไปนิดเดียวครับนิดเดียวพอ ดังนั้นมาดูครับ เข็มสั้นก็จะเลยเลข7ไปนิดเดียวครับ ประมาณนี้ และเข็มยาวแล้วครับเข็มยาวก็ต้องอยู่ที่กี่นาทีครับนักเรียน10นาที10นาทีแสดงว่าเข็มยาวต้องเดินไปกี่ช่องใหญ่ครับ2ช่องใหญ่เก่งมากๆดังนั้นเข็มยาวต้องอยู่ตรงกับตัวเลข2นั่นเองครับ แบบนี้ โอเคนะถึงจะอ่านว่า19นาฬิกาแล้วก็10นาทีนั่นเองซึ่งไม่ได้ยากถูกไหมเอ่ย แล้วครูขอถามนิดนึงถ้าแบบนี้ที่ครูวาดนะ ถ้าเป็นเวลาช่วงกลางวันจะอ่านว่าอะไรครับ7นาฬิกา10นาทีนั่นเองเก่งมากๆเลยโอ้โหงั้นครูเน่นขอไปต่อนะนักเรียนได้แล้วนะครับมาดูข้อที่3ครับข้อที่3เขาบอกว่า ให้นักเรียนเนี่ยดูรูปนาฬิกาครับแล้วก็บอกเวลาทั้งกลางวันและกลางคืนเอาละครับ ดังนั้นฝั่งนี้เป็นเวลาในช่วงกลางวันก่อนท่านครูเน่นขอบอกเวลาในช่วงกลางวันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเวลาในช่วงกลางคืนครับ อ่ะขอบอกครูนิดนึงครับนักเรียนตอบครูให้ชื่นใจช่วงกลางวันจะอ่านว่าอะไร เข็มสั้นชี้ระหว่างเลข11กับ12อ่านว่าเก่งมากๆเลยครับ11นาฬิกาโอ้โห11นาฬิกานะแล้วนักเรียนดูเข็มยาวเข็มยาวเดินไปกี่ช่องใหญ่2ช่องใหญ่ก็คือไปชี้ตรงกับเลข2ดังนั้นจะเท่ากับกี่นาที10นาทีเก่งมากๆดังนั้นถ้าเป็นเวลาในช่วงกลางวันนะครับเราจะอ่านว่า11นาฬิกากับ10นาทีนั่นเอง และแน่นอนถ้าเป็นเวลาในช่วงกลางคืนหมายความว่านักเรียนจะอ่านว่ายังไงครับ นักเรียนก็ต้องนับจาก12บวกเพิ่มไปทีละ1เรื่อยๆจนไปถึง11ซึ่งถ้าครูนักเรียนบอกแบบนี้นักเรียนไม่ต้องนั่งนับทีละตัวก็ได้ ถ้าเข็มสั้นวนกลับมาชี้ตรงกับเลข12เราจะอ่านว่าเวลากลางคืนนะจะอ่านว่า24นาฬิกานั่นเอง แสดงว่าถ้าชี้ตรงกับเลข11ก็ต้องอ่านว่า23นาฬิกานั่นเองครับ ดังนั้นถ้าเป็นเวลาในช่วงกลางคืนนะครับก็จะอ่านว่า23นาฬิกากับเท่าไหร่10นาทีเหมือนกันครับตรงนี้ชุบ ได้มาแล้ว งั้นขอต่อด้านฝั่งขวานะครับมาดู ฝั่งนี้ครับเป็นเวลาในช่วงกลางวันครับ กับเวลาในช่วงกลางคืน มาดูครับขอเวลาในช่วงกลางวันก่อนเลยครับ เข็มสั้นของนักเรียนชี้ระหว่างเลข8กับเลข9อ่านว่าโอ้โหเก่งมากๆเลยข้างหลังเสียงดังมากนะนักเรียนนะอ่านว่า8นาฬิกาครับ แล้วนาทีละครับเข็มยาวชี้ตรงกับเลข5แสดงว่าเดินมาแล้ว5ช่องใหญ่ก็จะกลายเป็น25นาทีนั่นเองครับดังนั้นถ้าเป็นเวลาช่วงกลางวันจะอ่านว่า8นาฬิกา25นาที และถ้าเป็นเวลาในช่วงกลางคืนจะอ่านว่าเท่าไหร่นะโอ้โห ถ้าเวลาช่วงกลางคืนคือเกิน12ไปแล้วนักเรียนต้องบวกเพิ่มทีละ1ครับนับ13 14 15 16 17 18 19และ20นั่นเอง ดังนั้นนักเรียนก็จะได้ว่า20นาฬิกาครับ กับอีกกี่นาที5ช่องใหญ่เหมือนกันแสดงว่าก็ต้องเป็น25นาทีนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้ครูเด่นก็สอนนักเรียนดูเวลาในช่วงกลางวันกับเวลาในช่วงกลางคืนไปแล้วสอนนักเรียนทำอะไรบ้าง วาดเข็มนาฬิกาไปแล้วสอนนักเรียนดูเวลาตามที่โจทย์เขากำหนดมาแล้วนะครับดังนั้นนักเรียนน่าจะได้ความรู้พอสมควรแล้วนะงั้นเดี๋ยวครูเด่นจะพานักเรียนไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมกันครับซึ่งนักเรียนต้องเปิดหนังสือแบบฝึกหัดของอักษรคณิตศาสตร์ป.2 เล่ม 1นะครับไปที่หน้า125กันเลย มาดูครับหน้าที่125นะครับนี่นักเรียนจะเห็นหน้าตาของแบบฝึกหัดเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งเขาบอกว่า ให้นักเรียนเนี่ยพิจารณารูปนาฬิกาครับแล้วบอกเวลากลางวันหรือเวลากลางคืนให้ถูกต้องโดยมีสัญลักษณ์บอกครับถ้าเป็นดวงอาทิตย์ก็จะแทนเวลากลางวันและถ้าเป็นดวงจันทร์แบบนี้ก็จะแทนเวลาช่วงกลางคืนนั่นเองครับโอเคเนาะ ดังนั้น วันนี้ครูณเด่นจะพานักเรียนไปทำนะมาดูครับเริ่มกันกับข้อที่1ข้อที่1เป็นเวลาช่วงกลางวันหรือกลางคืนครับกลางวันนั่นเองว่าเจอดวงอาทิตย์นั่นเองโอเคนะเป็นเวลาช่วงกลางวันจะอ่านว่ายังไงครับนักเรียนเข็มสั้นชี้ระหว่างเลข10กับ11อ่านว่า10นาฬิกาโอ้โหเก่งมากครับ10นาฬิกากี่นาทีเข็มยาวชี้ตรงกับเลข1คือเดินผ่านไป1ช่องใหญ่เท่ากับ5นาทีครับดังนั้นอ่านว่า เวลา 10:05 น.นั่นเองไปดูต่อข้อที่2ครับย้ำอีกหนึ่งครั้งนะนักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้ทำแบบฝึกหัดนะครับสามารถทำมาก่อนได้เลยแล้วมาดูคำตอบไปพร้อมๆกับครูณเด่นก็ได้หรือถ้านักเรียนดูครูณเด่นอยู่แล้วยังไม่ได้ทำแบบฝึกหัดทำไปพร้อมๆกับครูณเด่นได้เลยครับแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยกันว่าสิ่งที่นักเรียนทำนั้นจะผิดหรือจะถูกถ้าผิดก็แก้ไขให้ถูกต้องนั่นเองครับมาดูขอไปต่อข้อที่2นะครับมาดูครับ เป็นเวลาช่วงกลางวันเหมือนเดิมครับเจอดวงอาทิตย์นะ มาดูครับ กลางวันจะเป็นเท่าไหร่ครับถ้าเป็นเวลากลางวันชี้ระหว่างเลข5เข็มสั้นนะชี้ระหว่างเลข5กับเลข6ครับมันจะต้องเป็นอะไร ใช่5นาฬิกาไหมไม่ใช่5นาฬิกาอยู่เวลากลางคืนดังนั้นไม่ใช่เวลากลางคืนนะต้องอ่านว่า ต้องเป็นช่วงเย็นๆหน่อยถูกไหมครับดังนั้นต้องเลยเที่ยงมาแล้วก็นักเรียนช่วยคุยนับนิดนึงครับเป็นเท่าไหร่12แล้ว13 14 15 16และ17ครับ ดังนั้นเมื่อถึงเลข5จะอ่านว่า17นาฬิกานักเรียนก็เขียนเลยครับว่า17นาฬิกา และแน่นอนนักเรียนต้องไปดูเข็มยาวด้วยว่าเข็มยาวชี้ตรงกับเลขอะไรนะเลข8แสดงว่าเขาก็เดินผ่านช่องใหญ่มาแล้วกี่ช่อง8ช่องใหญ่จะเท่ากับกี่นาทีครับโอ้โหเก่งมากๆเลย40นาทีนั่นเอง ดังนั้นข้อที่2ก็เลยอ่านได้ว่า 17:40 น.นั่นเองครับไม่ยากเนาะไปต่อข้อที่3กันเลยครับข้อที่3เป็นเวลาช่วงกลางคืนบ้าง มาดูครับเวลาในช่วงกลางคืนนะ จะอ่านยังไงครับเวลาช่วงกลางคืนแสดงว่าต้องเลยเที่ยงไปแล้วถูกไหมเอ่ยถ้าเลยเที่ยงไปแล้วนับครับ ครูเด่นไม่นับแล้วนะมันเสียเวลาครูรู้ว่าถ้าเข็มสั้นชี้ตรงกับเลข12อีกหนึ่งครั้งมันจะเป็นเวลาช่วงกลางคืนอ่านว่า24นาฬิกาดังนั้นนักเรียนก็นับถอยหลังก็ได้ครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น23นาฬิกาตรงนี้ก็จะกลายเป็น22นาฬิกานั่นเองครับโอเคเนาะ หรือใครไม่นับแบบครูณเด่นก็จะนั่งนับตั้งแต่12แล้วไป13 14 15ก็ได้ไม่ผิดนะครับ ดังนั้นตรงนี้จะได้ว่าเท่าไหร่ครับ22นาฬิกาครับ ชึบ กับอีกกี่นาทีครับ เข็มยาวชี้ตรงกับเลข3ครับนักเรียนดังนั้นเดินผ่านไปแล้ว3ช่องใหญ่อ่านว่า15นาทีเก่งมากครับโอ้โห ดังนั้นข้อที่3ก็จะได้ว่าถ้าเป็นเวลาช่วงกลางคืนจะอ่านว่า 22:15 น.ครับไปต่อข้อที่4อีกหนึ่งข้อครับมาดู โหเข็มสั้นชี้ระหว่างเลข1กับเลข2ครับแต่เป็นเวลาช่วงกลางคืน ถ้าเป็นเวลาช่วงกลางวันมันก็คือบ่ายโมงกว่าๆถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นเวลาช่วงกลางคืนก็ต้องเป็นอะไรตีหนึ่งกว่าๆดังนั้นเราจะอ่านว่ายังไงครับนักเรียนตอบครูนิดนึง เมื่อเวลาช่วงกลางคืนนะเข็มสั้นเลยเลข12มาแล้วนักเรียนต้องนับ ต้องอ่านเป็นเลข1ใหม่ดังนั้นตัวนี้ก็อ่านตามนั้นเลยครับก็คือ ระหว่างเลข1กับเลข2ก็คือ1นาฬิกา โอเคนะแล้วไปดูเข็มยาวครับเข็มยาวชี้ตรงกับเลข6แสดงว่าเดินผ่านมาแล้ว6ช่องใหญ่ก็จะกลายเป็น น่ารักมากเลยข้างหน้าตอบน่ารักมากก็คือ30นาทีนั่นเอง เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า1ช่องใหญ่เท่ากับ5นาทีเนาะดังนั้นเดินผ่านไปแล้ว6ช่องใหญ่ก็ต้องเท่ากับ30นาทีนั่นเองครับ ไปต่อข้อที่5ครับ ข้อนี้เป็นเวลาช่วงกลางวันบ้างช่วงกลางวันอ่านว่าอะไร ดังนั้นต้องเลยเที่ยงมานิดๆถูกไหมครับก็เป็นประมาณบ่าย2กว่าๆก็อ่านว่าใช่2นาฬิกาไหมไม่ใช่ดังนั้นถ้าเลยเที่ยงมาต้องนับเป็น13และ14ครับดังนั้นตัวนี้จะอ่านว่า14นาฬิกา จะมีกี่นาทีเข็มยาวชี้ตรงกับเลข4ครับดังนั้นผ่านมาแล้ว4ช่องจะอ่านว่า20นาทีเก่งมากๆโอ้โห ดันข้อที่5ได้แล้วนะครูเล่นขอไปต่อข้อที่6ได้ไหมครับได้นะมาดูข้อที่6กันเลยครับ ข้อที่6นักเรียนสังเกตนะครับว่าเข็มสั้นชี้ตรงกับ เกือบเลข7แล้วนะเกือบเลข7นะครับ แต่เข็มยาวชี้ตรงกับเลข11แบบนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าเข็มสั้นยังอยู่ระหว่างเลข6กับเลข7อยู่แต่เกือบจะเลข7แล้วนะอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวเขาบอกว่าเป็นเวลาช่วงกลางคืนครับดังนั้นถ้าช่วงกลางคืนหมายความว่า ช่วงกลางคืนเริ่มจากเท่าไหร่นะ18นาฬิกาไปจนถึง6นาฬิกาของอีกวันหนึ่งดังนั้นตรงนี้จะต้องเลย18นาฬิกาไปแล้ว ดังนั้นนักเรียนจำได้ใช่ไหมครับว่าที่เลข6เนี่ยคือ18นาฬิกานะดังนั้นบวกเพิ่มไปอีก1จะกลายเป็น19นาฬิกาซึ่ง มันใช่เขียนแบบนี้ไหม มันเลยเลข7ไปหรือยังครับยังดังนั้นนักเรียนจะอ่านว่า19นาฬิกาได้ไหมไม่ได้มันเกือบจะถึงเลข7นะไม่ได้อ่านว่า19นาฬิกาครับอ่านว่า18นาฬิกา ห้ามพลาดนะครับตรงนี้นะ ดังนั้นข้อที่6จะอ่านว่าเวลาช่วงกลางคืนคือ18นาฬิกากว่าๆแน่ๆแหละดังนั้นนักเรียนต้องไปดูนาทีครับเข็มยาวชี้ตรงกับเลข11ครับซึ่งตัวเลข11ก็คือหมายความว่าเขาเดินผ่านมาแล้ว11ช่องใหญ่ ดังนั้นครูเรียนจำนักเรียนจำได้ไหมครับว่าถ้าเขาเดินผ่านไปทั้งหมด12ช่องใหญ่เท่ากับกี่นาทีนะ60นาทีหรือว่า1ชั่วโมงนั่นเองตอนนี้เขาเดินผ่านไป11ช่องใหญ่แสดงว่ามันคือกี่นาที ก็ลดลงจาก60นาทีมา5นาทีก็คือเหลือ55นาทีนั่นเองครับนั้นก็เขียนครับว่าข้อที่6อ่านว่า18นาฬิกา 55 นาทีครับผมนี่ไม่ได้ยากเนาะดังนั้นหน้านี้ครูเล่นจะเหลืออีก2ข้อสุดท้ายครับสำหรับหน้านี้นะมาดูครับข้อที่7เป็นเวลาช่วงกลางคืนครับ อยู่ระหว่างเข็มสั้นนะอยู่ระหว่างเลข7กับเลข8ต้องอ่านว่าเท่าไหร่นะเรียนตอบครูเรียนหน่อยอ่านว่า19นาฬิกาเก่งมากๆครับโอ้โห19นาฬิกานะ กับกี่นาทีครับ ขอข้างหน้าบ้าง35นาทีเก่งอีกแล้วโอ้โห เห็นไหมครับนักเรียนจะเห็นนะว่าไม่ได้ยากเลยนะครับทำไมถึงอ่านว่า 19นาฬิกา35นาทีเพราะว่าเป็นเวลาค่ำ กลางคืนนะดังนั้นก็จะนักเรียนก็ต้องนับเพิ่มจาก18ไปเท่าไหร่ครับเป็น19แต่มันยังไม่ถึง20เนอะก็อ่านว่า19นาฬิกาแล้วก็ดูเวลาครับที่เป็นนาทีก็คือ เดินผ่านไป7ช่องใหญ่เท่ากับ35นาทีนั่นเองครับ ข้อสุดท้ายกันเลยครับมาดูข้อที่8ข้อนี้เป็นเวลาช่วงกลางวันบ้างครับเข็มสั้นชี้ตรงกับตัวเลข12เข็มยาวชี้ตรงกับตัวเลข2นะครับ ดังนั้นแบบนี้คือเข็มสั้นเนี่ยจะเลย12เลข12ไปนิดนึงครับนิดเดียวเวลาช่วงกลางวันจะอ่านว่าอะไรนะใช่ถึง13นาฬิกายังก็ต้องอ่านว่า12นาฬิกา กับอีกกี่นาทีครับขอตอบให้ครูณเดชน์ชื่นใจหน่อยเร็วกี่นาที เข็มยาวเดินผ่านไป2ช่องใหญ่คือ10นาทีนั่นเองเก่งมากๆเลยโอ้โห ครูณเดชน์ปลื้มมากๆนะครับดังนั้นวันนี้ครูณเดชน์ทั้งพานักเรียนทำกิจกรรมไปแล้วแล้วก็ทำแบบฝึกหัดไปแล้วด้วยดังนั้นข้อไหนหรือว่าแบบฝึกหัดไหนที่ครูณเดชน์ยังไม่ได้สอนให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้านครับโดยนักเรียนอย่าลืมนะต้องไปทำเป็นการบ้านให้เรียบร้อยนะครับขยันเยอะๆจะได้เก่งขึ้นนั่นเองวันนี้เนื้อหาพอสมควรแล้วนะครับนักเรียนนะโอเคนะดังนั้นถ้านักเรียนคนไหนอยากแบบว่าโอ้ครูขาหนูอยากเก่งนักเรียนสามารถไปฝึกทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมได้เลยครับโดยใช้ควบคู่กับหนังสือแบบฝึกหัดของอักษรคณิตศาสตร์ป.2 เล่ม 1 นั่นเองครับ งั้นเดี๋ยววันนี้ครูณเดชน์ต้องขอไปเตรียมสอนในครั้งหน้าก่อนแล้วกันนะครับเจอครูณเดชน์ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education